นี่มา ไหว้พระพระธาตุหนองบัว พญานาคองค์ตนใหญ่สวยมาก เนี่ยองค์พระธาตุดูดู พรพญานาคก่อน ธาตุองค์ใหญ่ พญานาค วัดพระธาตุหนองบัวอุบลราชธานีสวยงาม คำถวาย พญานาค พ่อปู่แม่ย่า ท่านปู่ เกิดกรกฎนาคราชท่านย่ากลีบมณีเกตนาคินี สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังหังวันทา นาคาวิรูปักขะวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาเอราปะทะวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาชัญญพุตตะ วิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคากัต หาโคตมะวิสุทธิ เทวาปูเชมิ เมตตาจะมหาราโภปิโยนาคะคันทะปริตังสาธุขอบารมีของ พ่อปู่ เปิดโชคเปิดลาภการค้าการเงินเจริญรุ่งเรืองขอให้ชีวิตแต่ความสุขความเจริญสาธุสาธุ เป็นพญานาคด้านใน สวยงามสวยงามสวยงาม พญานาคตนใหญ่เลย พระธาตุหนองบัว เข้าไปกราบไหว้ สักการะขอพร วิหารพระธาตุหนองบัว อันนี้อากาศไม่แดดมาก อากาศดีไม่ร้อน
ไปเดี๋ยวไปดูป้าย
สวยงาม นี่คน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ด้านหน้าจะเป็นพญานาค หน้าเป็นพญานาคให้กราบไหว้บูชาแล้วเขามากราบไหว้สักการะ สวยงาม โอ้ร้อน สักการะกราบไหว้ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพันเตเจ ติยังสัพพะทะทาเท สุ ปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพธิ พุทธรูปังสะ กะรังวาจสามนะสาเจวะวันทา เมเตสยะเนหาสเนธาเนขมะเน จาปิสัพพทาสาธุ อุกาสะวันทามิพันเตสัพพะอะปะราทังขมะทะเมพันเตมะยากตังปุญญัง มะหัง ทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุขอบารมี ปักรักษาคุ้มครองพระธาตุหนองบัวแห่งนี้ขอบารมีของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสารีริกธาตุ คุ้มครองปกปักรักษา ขอให้ชีวิต ลูกมีแต่ความสุขความเจริญสาธุสาธุ ร่ำรวยรวยการค้าการเงินเจริญรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ขอให้ ที่ความสุขความเจริญ คุ้มครองปกปักรักษา ขอให้บารมี คุ้มเกล้า คุ้มครอง ความสุขความเจริญสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมธารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติตังจตาริปุริสายุคานิยตาปุริสปุครา เอสะภควโตสาวสังโฆอาหุนโยปาหุนโย ทักขินายโยนจริกรณีโยนุตรังปุญญเขตังโรกัสสาติ สาธุสาธุ ขอปักรักษา ทุกอย่างสิ่งใดก็ทรงปรารถนาข้าพเจ้าได้มาสักการะบูชานี้ขอให้มีชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันก่อน เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วชมข้างในกัน ชมด้านใน